ไฟแก่กับการชิงจุดมันแยกออกนะ สวัสดีชิโก้ ไง reset ระบบ เวลาเปลี่ยนแคมต้องเปลี่ยนสปริงวาล์วด้วยไหมครับผมบอกให้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เมื่อเราเพิ่มลิฟต์เพิ่มรอบแล้วเราควรที่จะ เอาตัวคุมสปริงวาล์วคือตัวคุมรอบครับ สปริงวาล์วเป็นตัวที่ถ้าเซ็ตไม่ดี เป็นต้นเหตุ ในการเกี่ยวเฉี่ยวชนในรอบสูงๆ เพราะว่าบางที เวลารถเราขี่ไปทริปเนาะ ปัญหารถทริปเป็นอย่างนี้แบบที่โกไล่รถแทบไปแทบตายที่บ้านเนี่ยสปริงวาล์วไม่โดนแต่ขี่ไปทริปเนี่ยสปริงวาล์วบางตัวบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ย ทำไมแม่งถึงไปเดียวหัวสูบหลบวาล์วไม่พ้นเหรอเกียวเบ้าเหรอไม่ครับความร้อนมีผลกับค่าเคของสปริง ในบางตัว นึกออกไหม พอ ค่าเคมันเปลี่ยนมันอ่อนลงไปปุ๊บสปริงวาล์วหรือ ระยะวาล์วที่เราเซตไว้เนี่ย นะครับ มันเปลี่ยนแปลงไป มันอ่อนลงมันสูญเสีย พอเสร็จแล้วปุ๊บ จากที่เคยไม่โดนจากที่เคยไม่เบลอ ก็กลายเป็นโดนกลายเป็นเบลอ นึกออกไหมกลายเป็นโดนกลายเป็นเบลอฉะนั้นสปริงวาล์ว เปลี่ยนแคมแล้วควรเปลี่ยนสปริงวาล์วไหมควรครับ ผมบอกให้เลย นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า จะเปิดท้ายขายของแต่ ปัญหาของสีฟ้า แม่งเสือกมาตอนนี้อีก นะ ฮัลโหล เฮ้ยทำมาหากินนะไว้จิโก้ ทำมาหากินนะไว้ ไอ้จ่อย ก็บอกแล้วไงว่า250,000เนี่ยมาเลยฝาบิลเลียดด้วยมา ลูกเดิมไล่ข้างครับ ไล่ข้างไล่แหวนรองสปริงทอล์กท่อกอง นะครับแล้วก็ชามคู่หน้าปีหน้าชามคู่หน้าเป็น CNC ทั้งระบบเลยกึ่งกัดร่องเป็น CNC ทั้งระบบเลยครับ H2 แล้วก็จะทำ R&D เพิ่มในหลายๆโปร ในหลายขั้นตอนในเรื่องของระบบชาม จัดให้เลยเครื่องพร้อมแล้ว ปีนี้ซื้อเครื่องจักร พร้อมมาก ลงทุนเยอะมากดีกว่า นะครับ อะไรแคมอะไรเนี่ย ทำไมรถผมน้ำมันเครื่อง น้ำมันท้ายหนาก็ขึ้นอยู่กับการปรับจูนนะครับ บางครั้งเรา remap ก็มีผลบางครั้งเซ็นเซอร์อุณหภูมิชดเชยก็มีผลบางครั้งการเปลี่ยนท่อไอเสียก็มีผล นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ จีโอโน่ทำยังไงให้แรง ทำตามเนี่ยครับ ลูกเดิมอะเนาะ ไล่ข้างกันเลยคือเครื่องไม่แกะดีกว่า ข้างโอเพล นะ ทำไมวะเกียร์3ไม่ตัดเป็นที่อะไรครับเป็นที่เครื่องยนต์นะครับเรื่องของการปรับจูนกับเรื่องของอัตราทดครับไม่สมส่วนกัน บางครั้งน้ำมันบางไปมันก็ไม่ตัด น้ำมันหนาไปไม่ข้ามรอบก็ไม่ตัดบางครั้งลงสเตอร์เล็กเกินกำลังก็ไม่ตัด นะครับขึ้นอยู่กับการปรับจูนกับการจัดวางอัตราทด สำคัญเลย ผมบอกให้เลยสำคัญเลย นะ อยากแรงต้องทำไงอยากแรง ก็ต้องเลือกสเปคครับเลือกสเปคเลือกร้านที่ทำแล้วก็ทำตาม budget ของเรา หรือตังค์ในกระเป๋าเราว่าเราลงทุนเท่าไหร่ได้ นะลดรอบเยอะทำไมอ่ะวัสดุสำคัญเลยบอกให้ นะครับวัสดุสำคัญเลย ถ้าเราเป็นคนที่ชอบลดรอบครับวัสดุสำคัญ สำคัญเลย นะ สำคัญเลยเฮ้ยแล้วมีนี่มีอย่างที่ตัดเสร็จมาดิ อ่ะ เอาใจใส่เวฟนะ จริงๆแล้วทำอะไรหลายๆอย่าง เบื่อไหมผมถามจริงไล่สำหรับสายเวฟเนี่ยเบื่อไหม เฟืองสปายแม่งชอบรูด ตั้งเวทยากไม่ตรงแล้วก็พอใช้งานไป เฟืองสปายที่เวทมันล้ม เบื่อไหม ใครเคยเจอปัญหานี้มั้ง ใครเคยเจอปัญหานี้มั้ง ไหนเล่าให้ฟังหน่อย ยิ่งลูกรถลูกโตๆมีแรงกระแทกเยอะๆมีจังหวะเดิน slow ที่มันตึกตึกตึก เวทเนี่ยตัวมันสร้างปัญหาเลย สร้างปัญหาเสร็จไม่ว่าแม่งพาเขามีปัญหาด้วย ไหนใครเคยเจอมั่งคอมเมนต์มาบอกหน่อยดิ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยดิ อะไรของเธอนะหมวย ละเมอ เคยเจอป่ะ เกียร์สี่ห้อยหนึ่งเปลี่ยนเกียร์ครับสองเปลี่ยนอัตราทดเปลี่ยนอัตราทดเตอร์ บางครั้งถามว่าทำไมต้องแนะนำสองอย่าง1 2 3บางทีมันดีแล้วแต่เกียร์สี่มันหนักไป ด้วยอัตราทดที่เราขั้นสุดท้ายที่เราเปลี่ยนไว้ก็ชิดเกียร์สี่มา ง่ายๆเหมือนเวลาคนจัดชุดกิ๊ดผมอะแล้วถามว่าพี่ทำไมต้องเปลี่ยนเกียร์สี่คนตัวอ้วนก็เกียร์สี่เวฟเกียร์สามกับเกียร์สี่มันมี ratio ที่ยาว เนาะพอมันมี ratio ที่ยาวปุ๊บเนี่ย3 ต่อ 4เนี่ยรอบเครื่องมันหล่นเยอะ พอมันหล่นเยอะมันก็ไต่ไม่ไหว รถข้ามรอบรถไม่ข้ามรอบสูบติด เปลี่ยนอัตรา ratio อัตราทดที่มันชิดขึ้นมา ให้ช่องว่างระหว่างรอบเครื่องมัน ใกล้เคียงกันหน่อย พอเปลี่ยนตึ้ง รอบเครื่องมันเดินสร้างความเร็วได้อืด ไฟก็ไม่แก่ค้ำรถก็ไม่เคกไม่อมร้อนสร้างความเร็วได้ขับสนุกกว่า อ่ะ นะไหนดูดิ ไหนขอคนที่มีปัญหาเรื่องเวทหน่อยดิ นี่ทำมาแก้ปัญหาแบบหน้าใหญ่มากเลย ลงทุนเยอะมากเลยแต่ไม่รู้ว่าจะมาถูกใจหรือเปล่าจะถูกใจผมแน่นอน74ชัก7ผมทำอยู่150,000 บาทครับเฮ้ยใครมาวะ ใครเจอบ้าง67ชัก7 E85 ใช้หัวฉีด330ครับ330ถ้ายอมจ่ายแล้วมั่นใจได้แล้วก็มีประกันหลังการขายผมแนะนำเฮดไหม จริงเหนือกว่าหัวฉีดจีนเยอะ330จริงๆแล้วสมัยก่อนมันจะมีหัวฉีดแท้ที่หลุดแล้วหาเทียบใช้ได้คือ 10Z ดีมาก ผมบอกให้ถ้าหา 10Z แท้ได้จะดีมาก นะครับแต่ตอนนี้มันหายากมาก ไม่ค่อยมีดีกว่าแท้นะ แล้วก็ตัวเลือกที่330เนี่ย ถ้ายอมจ่ายแพงแล้วมีดูแลหลังการขายแล้วก็เป็นหัวฉีดแท้เป็นบอสเหมือนกันเนี่ยก็ต้องเห็นไหม แนะนำ2ตัวนี้ ครับใช้อยู่ ประมาณ330ประมาณนี้ บวกลบได้นิดหน่อย บวกลบได้นิดหน่อย เดี๋ยวพามาดูนี้ ใครเคยเจอปัญหาเวทที่มันเป็นชิ้นต่อถูกป่ะเวทโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น ชิ้นเหล็ก ถูกไหม แล้วก็มาต่อแกนแล้วก็ทำการเชื่อม จะกงจะกึง CNC แล้วก็ว่ากันไป ไอ้ตรงนั้นผมทำขายอยู่นะ นึกออกไหม เสียงชิลลี่ ผมทำขายอยู่ซึ่งรับประกันเลยว่าเวททูในเวอร์ชันนั้นน่ะ ก็ดีที่สุดแล้วที่ผมทำมาได้เนาะ กับแก้ปัญหาเรื่องใช้ SCM CC SCM CC0 เกรดเหล็กนะทำเฟือง spline นะครับ ทำตัวเฟือง spline เพื่อป้องกันการรูดก็ถือว่าแจ๋วแล้วแต่ขั้นตอนมันเยอะ แล้วก็มาเชื่อมตรงคอนี้แล้วก็กึ่ง CNC แต่พรุ่งนี้จะผ่างานตัวที่เราใช้อยู่ให้ดู ยังมีอยู่ยังมีอยู่ แต่ผมเป็นช่างโดยกำเนิด ผมรู้ว่าเวทถ้ามันรวมศูนย์กันและเป็นชิ้นเดียวกันขึ้นมา หรือว่าเป็นเวท forge หรือว่าขึ้นรูปด้วยแท่งเดียวกัน และมีการชุบผิว มันจะมีความแข็งมากกว่า เพราะหนึ่งครับ ทำงานง่ายกว่าสองตรงรวมศูนย์ทั้งตัว ถูกป่ะ มันมีสองขั้นตอนวิธีการเรียงเวทแบบผมเนี่ย มันมีสองขั้นตอนคือเอาเหล็กก้อนไกวๆเลยใหญ่ๆเลยนะมากึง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 มันจะได้ไม่มีรอยต่อ กับ forge มันขึ้นมา ซึ่งในมือผมเนี่ยมันคือเวท forge ที่มีการชุบผิวตรงรูนี้ ชุบผิวนี้ ชุบผิวนี้ forge จริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะให้ดูแบบนี้ เนี่ย ผมผ่าออกมาเป็น 45 แบบนี้ ให้ FC ได้ดูเลยครับว่า รอยต่อเห็นปะ เนี่ยด้านใน ไม่มีการเชื่อม มันถูกขึ้นมาจากเหล็กท่อนเดียว ทำเฟือง แล้วก็ชุบผิว มันจะช่วยลดอะไรรู้ป่ะหนึ่ง ปัญหาเนี่ย เวลาใช้ไปรถลูกโต เขย่าเฟืองสปายไม่แน่นก๊ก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 ทำให้ปลายเขาเหวี่ยงไม่ชอบขาด เพราะเวลาผมไล่รถแข่งไล่รถเทสรถให้ลูกค้าเมื่อไหร่ที่เวทตรงนี้มีปัญหาเฟืองสปายรูดข้อเหวี่ยงลูกนั้นไม่เกินอีก 3-4 ล้านปลายข้อเหวี่ยงจะขาด ซึ่งใช้เวทดีๆผมบอกให้เลยว่า คุ้มกว่าต้องไปเปลี่ยนข้อเหวี่ยงลูกค้าใหม่ผมไม่เคยส่งข้อเหวี่ยงต่อแขนให้ลูกค้า นี่คือจากสไตล์เฮงสุพรรณ เนี่ยแต่อันเนี้ยพอเรารู้สึกว่าทำได้เนาะก็ขึ้นมาทั้งเส้นเลย ครับ มีสองวิธีวิธีแรกคือเอาเหล็กตัวใหญ่เนี่ย เหล็กท่อนใหญ่ๆเนี่ยมากึง ซึ่งมันค่าช้าเอางามมากแต่นี่เป็น material forge ที่ อัดให้แน่นแล้วก็ขึ้นรูป นี่คืออีกหนึ่งการพัฒนาของเรื่องของชิ้นส่วนความทนทน นะครับเนี่ยเฟืองสปาย ไม่หลวมแล้วก็ทรีทเมนต์หรือชุบผิวเลย นะครับ forge คือการอัดขึ้นรูปครับ คือการอัด นี่ดู คุณสมบัติเหล็กเดี๋ยวจะลงเป็นใบ cer ให้ว่าเราใช้เหล็กอะไรขึ้นมาทำ ทุกวันนี้มันจะต้อง ชัดเจนครับ นะเนี่ย ก็เป็นอีกตัวเรื่องดีกว่า สำหรับคนที่ไล่รถผมเชื่อว่า ช่างชอบเพราะหนึ่งเลยครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาเหวี่ยงให้ลูกค้า นึกไหมไม่ต้องไปเปลี่ยนข้อเหวี่ยงให้ลูกค้าเลยเมื่อข้อเหวี่ยงมันขาดเนี่ยหลายๆคนที่มีปัญหาก็ชอบเอาข้อเหวี่ยงขาดข้อเหวี่ยงต่อบอกให้ลูกค้าก็ไม่รู้ทำทำไม แต่ถ้าเป็นเราเนี่ยเรามองว่า ขาดทุนเยอะว่ะ แต่ถ้าจะใช้พวกนี้เข้าไปเนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาเลย ถ้าใครเคยเจอปัญหาแล้วจะรู้ว่าคำว่าปัญหาเนี่ย มันวุ่นวายมาก นะครับจากเรื่องเล็กๆเนี่ย บางทีเนี่ย มันทำให้เราต้อง ลุกลามใหญ่โตไปแก้จุดอื่นอีกเยอะแยะ นึกป่ะ2023เปิดรอบได้เท่าไหร่ถ้าการเดิมอย่าเกิน 9,800 ครับ ถ้าเกินมีโอกาสขาดมันอาจจะไม่ได้ขาดทีเดียวครับแต่เราใช้งานไปแล้วเนี่ยซ้ำแซะซ้ำแซะเนี่ยอายุการใช้งานการสูบมันสั้น นะครับอายุการใช้งานเนี่ย คือมันก็จะโทรมไปเรื่อยก้านเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์การยืดตัวนะ เมื่อมันมีความร้อนอะอลูมิเนียมจะยืดตัวมากกว่าเหล็กแต่เหล็กยังไงก็ยืดตัวมากกว่ายิ่งเรามีความร้อนมากขึ้นมีรอบเครื่องมากขึ้น การขยายตัวหรือการยืดตัวเนี่ย ของเหล็กมันก็จะมากขึ้น พอเสร็จแล้วปุ๊บ ของก้านมันเล็กอะอายุการใช้งานมันเลยสั้น ด้วยความหวังดีครับ 9,800 อย่าเกินนี้ นะครับถ้าเกินนี้น้ำมันจะเปื้อนตีนได้ รู้ไหม น้ำมันจะเปื้อนตีนได้ ฟินอีกอะต้องเดามาลองสักคันมั้งโอ้แต่แม่งแบบว่าสีฟ้านี่แบบว่า ไม่เฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองเปลี่ยนโทรศัพท์ทำดู ว่า มันเป็นที่สีฟ้าหรือเป็นที่โทรศัพท์ผมแน่ นะก็รอแป๊บหนึ่งสำหรับ FC เปิดท้าย ผมมาไม่ค่อยตรงเวลาหรอกผมเชื่อว่า มีคนทักคุยกับผมน้อยมากที่รู้จักดีกว่าแต่มีคนดูอยู่ประมาณ 1,800 คน ก็เป็นเวลาใหม่ครับคนกลุ่มใหม่ นะครับ ก็ แวะมาจริง นะครับ อะไร เกียร์สี่ทำไมวะ ปัญหาเรื่องเกียร์นะมันคือเรื่องการไล่อัตราทดเลยนะจิโก จริง1 2 3มาดี4ไม่ข้ามรอบสเตอร์16 30คนหนัก86ต้องแก้ที่อะไรครับ1ครับ ถ้าดูส่วนผสมแล้วมันผ่าน ก็ต้องดูว่าที่มันเงยไม่ขึ้นนะครับ อ่ะเอามองใกล้ๆแล้วน็อต3ตัวถ้อยเสียใหญ่ไปก็บุเล็กไปก็ไม่ข้ามโอ้เป็น นะครับสเตอร์16 30เนี่ยสเตอร์มันเบามากเลยนะ ครับแต่บางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่า สเตอร์ที่มันเบาเนี่ยบางทีคนขี่หมอบอาจจะหมอบไม่ ช่วงรถจะไม่ได้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าช่วงรถจะไม่ได้วิธีการขี่รถอาจจะ ขี่ก้มๆเงยๆก็เป็นไปได้ฉะนั้นถ้าอาการแบบนี้คือคนขี่ ไม่ได้เนียนเรียบไปกับ ความเร็วตัวรถเนาะ เป็นสไตล์ที่ควรจะมีเกียร์สี่ ให้เกียร์สี่มี ratio ที่มันไม่ต้องห่างมาก นะครับเขาเรียกว่ารถขี่เล่นรถขี่เล่นโดยส่วนใหญ่ผมจะให้เกียร์สี่ชุดทากาวชุดลูกค้าหมดเพราะจะเกิดเหตุการณ์เนี้ยครับ เกียร์สี่ชักเก้าเนี่ย นะครับ เนี่ยต้องไปดูเลย ถ้าไม่ห้อยแรงกว่านี้อีกอ่ะถ้าไม่ห้อยแรงกว่านี้อีกผมบอกให้เลย นะถ้าไม่ห้อยแรงกว่านี้ มันเดินเต็มรอบไหม 9,800 พอแล้วจิโก้ 9,800 นี่ต้องมีสปริงวาล์วให้แล้วนะ ถ้า 9,800 ไม่มีสปริงวาล์วระวังวาล์วลอยนะ วาล์วลอยนะ เกี่ยวเฉียวชนเลยนะจิโก้ 9,800 ควรมีสปริงวาล์วแล้วครับแต่ถ้าไม่มีสปริงวาล์วแบบงบประหยัดก็ประมาณ 9,500 ครับ เอาแบบว่า ไม่ซ่อมวันนี้พรุ่งนี้ ไม่ซ่อมวันนี้พรุ่งนี้ นะครับ เสียใจมากเลย เดี๋ยวเวลาครบๆก่อน ฝากเรื่องเปิดท้ายด้วย นี่กูเป็น AI เหรอวะ นะครับฝากเรื่องเปิดท้ายด้วย มาร่วมกิจกรรมกัน นะครับ บิดแล้วแก๊กหนึ่งเลยครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็เกี่ยวเฉียวชนกำลังอัดเกินครับ เกี่ยวเฉียวชนบางกำลังอัดเกิน ถ้าแกงล่ำต่ำเนี่ยเกี่ยวเฉียวชนบางกำลังอัดเกิน นะครับ เสียใจแล้วสีฟ้ามาก แวะมาที่คิดถึงครับ ปกติดึกกว่านี้ แต่วันนี้ภารกิจ ในรอบดึกก็เลยต้องเอาตอนนี้ก่อน นะสีฟ้าผมบอกให้เลยคอมเมนต์ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลย นะครับฝากเปิดท้ายด้วย นะ ประมาณนี้จิโก สวัสดีครับ